โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไอติมไอติมนะคะ อืม แกะมาจะมีรอยแกะนะคะ ที่ได้มาก็นี้ นี่ แล้วก็โคนกับไอ้ถ้วยนี้ช้อนแล้วก็มีที่ใส่ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาช้อนมา หั่นอันนี้เป็นท่อน นี่นะคะหั่นเสร็จแล้ว เราใส่ผง ใส่ผงแล้ว แล้วก็ใส่ไปเลยใส่หมดเลย ลืมตัดเลย ตัดนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะ เสร็จแล้วก็จะตัดอันนี้ออก นี่เป็นตัวตักน้ำ ไม่เป็นไรก็ใส่ไปก่อน ช้อนคน โอ้ my gosh ต่อไปเราจะใส่อันนี้ ถ้าใส่ถุงเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ โหค่ะสีชมพูค่ะทุกคนฉันใช้นี่แล้ว ให้เสร็จแล้วก็เสร็จมากๆแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็อันนี้มา ว้าว เจาะรู แล้วก็กล้วยใส่ลงไป บี แล้วก็บี นี่นะคะ อร่อยมาก รสชาติ ครีมครีมเลย นี่ค่ะใส่เค้ก อืม น่ารักแบบนี้เลยโรยผงนิดหน่อย ใส่หัวใจสีเขียวสองอัน น่ารักมาก อืมคือแบบว่า อร่อยด้วยนะ แต่ว่าวาฟเฟิลมันนิ่มไปหน่อยแต่อะไรมันเด่น นี่ครีมเยอะสุดแล้วอะครีมเยอะมาก
Wow.
โรยผงเยอะๆ นี่ อันนี้คือโรยทำทุกอย่างจนหมดเลย ลองชิม โคนอร่อยสุดแล้วครับทุกคน เราลงมาก็นี้แหละ อร่อย
Yummy!
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากซื้อเดี๋ยว Funtang แปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ กระเป๋าด้วย บ๊ายบาย